สวัสดีจ้า ทุกๆคน มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องวันดีชาแนล มื้อนี้ยายวันดีมาหาเห็ดพี่น้อง เข้าป่า หาเห็ดเบิ่งแหน่สิได้บ่พี่น้อง เห็นนั่นเขาลง YouTube ว่าเก็บเห็ด เห็ดออกหลายแล้วว่าซั่นแถวเดนมาร์กอะพี่น้อง แต่ข้อยอยู่เยอรมันมันสิมีบ่นี่ เหลียวเบิ่งคือเป็นตาบ่มีเห็ดแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย มีให้แหน่เด้ออยากเก็บแหม อยากเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> เห็นเพิ่นพากันเก็บเห็ดลง YouTube หลาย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 สะออนสะออนจ้ะ อันเห็ดผึ้งหวานคือเพิ่นเก็บได้หลายๆน่ะ บ่ต้องถามดอกข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นมีเห็ดอันอื่นให้เก็บก็บุญแล้ว แถวเยอรมันหม้องข้อยอยู่พี่น้องบ่รวมกับผู้อื่นเด้อหม้องเพิ่นรู้จักป่าเห็ดเนาะเพิ่นก็สิเห็นหลายติล่ะเห็ดผึ้งหวานเห็ดสารพัดเห็ดอะ เยอรมันมันก็มีหลายคือเมืองไทยนั่นล่ะพี่น้องภาคใดเห็ดหลายเห็ดน้อยแล้วรู้หม้องมันเกิดหยังซี้นะผู้ใดเพิ่นเป็นอันนักชำนาญการในการเลาะหาเห็ดเห็นหม้องเห็ดออกเพิ่นก็จำไว้เพิ่นก็ไปย่างไปโลดเนาะอันเฮาผัดมาหาแบบซุ่มๆน่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้าว่าข้อยสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ <laughs> พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำกันจ้า
พี่น้องเอ้ยสรุปแล้วข่อยมาหาเห็ดบ่มีเห็ดพอดอกพี่น้อง ข่อยละจักสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยเห็นหมากแบล็คเบอร์รี่ หมากม่อนฝรั่งอันเนี่ย ก็เลยเก็บเอาหมากอันนี้แหละพี่น้องดีกว่าบ่ได้หยังย่างจนขาลากพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ พออันบ่เห็นได้เห็ดพอดอกพี่น้อง มีแต่เห็ดอันที่กินบ่ได้น่ะแหมเห็ดพิษน่ะแหมมีอยู่อันนั้นน่ะ อันเห็ดที่กินได้โอ้ยบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยละเห็นแล้วล่ะโอ้ยจนเมื่อย <laughs> ข่อยละสะออนซุมเพิ่นเก็บได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบุญวาสนาข่อยบ่ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานคือชาวบ้านเขาดอกพี่น้องเอ้ย อยากเก็บเห็ดคือชาวบ้านเพิ่น ก็บ่มีเห็ดให้เก็บ ผัวก็พาไปซื่อๆดอกพี่น้องนั่งท่าอยู่รถพู้นน่ะ เราก็พาไปก็ยังดีหว่า โอ้ยย่างหมดสองอันป่าสามป่าก็บ่มีพอดอกพี่น้องเอ้ยมันยังหนาวอยู่คิดว่านะ
สุก มาก ฉ่ำเลย ต้องจับค่อยๆ กะซั้นเละ ค่ะโอ๊ยเละแล้ว จับค่อยๆนึงก็ สิหลุดแล้วพี่น้อง เหี่ย หลุดไม้หลุดมือ
แค่นี้แหละเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องวันดีชาแนลนั่นเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ มึงแหน่ผัวก็เอื้อนเอาเอื้อนเอานำนำนำคักแน่
สุกคักแต่ละอัน โอ้ สะออนสะออนต้องค่อยๆเก็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น ผัวก็เลย ที่มันเอิ้นคักเอิ้นแน่ อันนี้ก็ดำ สุกแฉะไปหมดพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนซะ ย่างเอาก็ได้ดอก รถก็เลย คนเอิ้นก็เอิ้นว่าซั่น คนเก็บก็อยากเก็บ คนเก็บก็อยากเก็บ มันสิเละแล้วเนาะ สุกคักแล้ว คันบ่เก็บก็ได้พู้นน่ะหลายแท้